เอ่อ ก็มีส่วนหนึ่งที่คิดว่ามันก็ สะเทือนแล้วก็แบบมันก็เสียหายเราเราด้วยนะเพราะว่า ทางสายที่ที่การทำงานของพี่เนี่ยมันก็ถ่ายสิ่งสวยๆงามอย่างถ่ายนางแบบถ่ายอะไรอย่างนี้ตลอด แล้ว ยิ่งทำให้คนที่เราจะถ่ายเนี่ยหวาดระแวงอะไรเงี้ยมันมันก็ ไม่เป็นผลดีนักเท่าไหร่ที่เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมา ความจริงเขาก็ น่าจะแยกแยะ ออกไปว่า ถ้า สมมุติว่าถ้าชอบนางแบบหรือว่าชอบนางงามคนไหนหรืออะไรเนี้ยควรจะแบบ เจรจากันนอกเวลาไม่ใช่แบบมาลุยกันตรงตอนที่ขณะที่ถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันมันก็เป็นส่วนเสีย
อืม
ตัวพี่บีเองได้รับผลกระทบอะไรแบบนี้ไหมครับ พอเหมือนมันเป็นอาชีพหนึ่งที่แบบ คนก็จับตามอง
ก็ ก็อย่างที่บอกอะบางทีเอ่อเวลาพี่ติดต่อนางแบบที่ ที่จะไปถ่ายรูปอะมันก็ยากเย็นพอสมควรอยู่แล้วเขาก็กลัวกลัวกลัวเราอยู่อะไรเงี้ย และพอมีเหตุการณ์อะไรอย่างงี้ขึ้นมามันก็ไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่นักมันก็เหมือนกับว่าเออมันไป เอ่อตอกซ้ำเติมอะไรเงี้ยเออแต่แต่ว่ามันก็ มันก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของของนางแบบคนนั้นนางงามคนนั้นด้วยว่าเออเขา พอใจที่จะร่วมงานกับใครอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าแบบนี้มันมันดูไม่ professional เลยการที่เอ่อ มาหลีนางหลีนางแบบที่ หน้าตอนกำลังทำงานเนี่ยมันมันมัน ไม่มีใครเขาทำกัน
อืมมันจะกลายทำให้เราทำงานยากขึ้นไหมครับพี่
มันก็ มันก็มีส่วนนะมันก็เหมือนกับว่าเออพอเราติดต่อใครไปเนี่ยเขาก็แบบค่อนข้างที่จะระแวงแล้วเออเอ๊ะเขาก็อาจจะนึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยว่า ไอเนี้ยมันมันมีตัวอย่างนะอย่างงี้อย่างงี้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คืออย่างช่างภาพกับนางแบบส่วนคือโอกาสในการใกล้ชิดกันหรือว่าทำงานมันมันค่อนข้างเสี่ยงที่จะทำให้เกิดในแบบนี้ขึ้นไหมคะพี่
มันมันก็มีส่วนนะพี่ ถ้าจะว่าไปแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวช่างภาพเองจรรยาบรรณของเขา อย่างตัวพี่เองเนี่ย สมัยตอนที่ทำงานแบบ เรียกว่าเป็นสายพานเลยเรียกว่าอาทิตย์หนึ่งต้องมีการถ่ายอย่างน้อยสองคนอะไรเงี้ย แล้วก็ภาพที่พี่พี่ถ่ายมันมากกว่าเขาตั้งเยอะตั้งแยะมันมันมัน มันถึงขนาดถึงขนาดโป๊เปลือยเลยก็ว่าได้ให้นิตยสารหนุ่มสาวหรือว่าต่อมาทำงานให้กับ Penthouse ต่อมาก็ถ่ายให้ Playboy อะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะภาพมันค่อนข้างที่จะเร้าใจแต่ ช่างภาพเนี่ย ตามหลักแล้วอ่ะถ้าเราเป็นช่างภาพจริงๆเนี่ยเราจะสนใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังจัดแสงเราต้องการ present นางแบบคนนี้ให้ออกมาสวยที่สุดให้ออกมาเซ็กซี่ที่สุด เราไม่มีเวลามานึกถึงว่าเอ่อเรื่องอื่นนะครับเรื่องประเด็นอื่นที่แบบอย่าง ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
อืมคน
นอกจากนอกนอกจากว่าเขาเขาไม่มืออาชีพจริง
อืมครับคนก็มองว่าปลาเน่าตัวเดียวทำให้ทั้งวงการแบบมองเป็นแง่ลบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ภาพลักษณ์ของ
ภาพลักษณ์เออ
ก็ ก็ก็มีส่วนนะครับ แต่แต่ก็คิดว่า คิดคิดว่าเขาคงแยกแยะกันถูก
พี่พี่บีมองว่าจรรยาบรรณที่ดีของการเป็นช่างภาพในสายงานแบบนี้ควรจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรคะพี่
เอ่อ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องแบบ ให้เกียรติกับ นางแบบหรือหรือว่าแบบที่เราจะถ่ายอะไรเงี้ยเราก็เออ ไม่ควรจะมาจีบเขาในขณะกำลังทำงานอยู่ ถึงขอขอย้อนกลับไปสมัยสดๆหน่อย <laughs> นี่กำลังพูดถึงกำลังพูดถึงสมัยก่อน
เต็มที่เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ตัวพี่เอง ตอนตอนตอนโสดก็ไม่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 เคยมาจีบนางแบบ ในเซตในขณะกำลังทำงานอยู่อะไรมันดูแบบไม่ ไม่มืออาชีพแบบมันมันดูไม่โปรอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรากำลังทำงาน แข่งกับเวลาอย่างที่บอกให้ ทำให้นางแบบสวยสุดทำให้นางแบบเซ็กซี่ที่สุดไม่ใช่มามาเอาเรื่องอื่นมาคิดเพราะฉะนั้นเนี่ย ในในการทำงานสมัยก่อนเราเราก็ต้องมีไฟที่เราต้องคำนึงถึงที่เราต้องจัดไฟ เราจะต้องเอ่อ โพสท่าเราก็ต้องดูชุดว่าจะเป็นชุดอะไรใส่อะไรเงี้ยคือมันค่อนข้างเยอะมันไม่มีเวลามาคิดอะไรเรื่องพวกนี้
เออขอย้อนถามในตอนที่พี่บีแบบยังโสดอยู่แบบ ได้ถ่ายสาวๆสวยๆเยอะมีแบบพยายามจะเข้าหาแบบว่ามาจีบพี่บีบ้างไหมคะอะไรเงี้ย
อื้อหือถาม
ขออนุญาตตอบแทนได้ไหมคะ ผู้หญิงมาหาเขาเองค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่
แล้วพี่บีมีการวางตัวยังไงวางวางตัวยังไงเพื่อให้เรารู้ว่ามีกำแพงอยู่ระหว่างการทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
หวั่นไหวไหม เออ
เอ่อ เผอิญพี่เป็นคนละเอียดและเป็นคนที่ห่วงงานตัวเองมากห่วงว่าถ้าเราเอาไป ถ้าเราทำงานจบเนี่ย แล้วเอาไป present ให้กับเจ้าของหนังสือหรือว่าเจ้าของงานเนี่ย มันมันจะไม่สวยพอถ้าเรามัวแต่มาหวั่นไหวเรื่องเอ่อเรื่องอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยครับตรงนี้ ว่าเวลาทำงานนี่คือเต็มร้อยเรื่องงานอย่างเดียวไม่ไม่ ไม่เคยคิดจะมาจีบสาวหรืออะไรทั้งสิ้น ถ้าถ้าเลิกงานนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะอ่ะในฐานะพี่ฮันนี่เองครับ
พี่ฮันนี่บ้าง
เดี๋ยวก่อน มายืนทำอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้เนี่ยเรื่องเนี้ย ค่ะ
ในมุมมองพี่ฮันนี่พี่ฮันนี่รู้สึกยังไงคะเพราะเราเป็นนางงามมาก่อนแล้วเจอประเด็นแบบนี้
เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนอื่นต้องต้องบอกนิดนึงคือไม่รู้รายละเอียดเลย ไม่ไม่รู้เรื่องรายละเอียดเลยว่าเขาอะไรยังไงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ อันนี้มีใครเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหม ไม่ทราบเลยอ่ะ อันนี้บอกตรงๆว่าไม่ทราบเลย เพราะว่าไม่ไม่กล้าที่จะไปคอมเมนต์หรืออะไรยังไงอะนะคะ แต่ว่า เข้าใจอย่างหนึ่งคือในจุดของการทำงานก็อย่างหนึ่ง ในจุดของความรู้สึกส่วนตัวก็อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นบางคนเขาอาจจะมีโมเมนต์เอามารวมกันในงานเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็คือนั่นอยู่ที่คนคนนั้นน่ะใช่ไหมที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นรายละเอียดจริงๆท่านนี้ไม่รู้เลยอ่ะเออ
แต่ว่า ได้ได้ข่าวว่าเขาถูกเนื้อต้องตัวอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เหมือนล่วงละเมิด
นี่นี่อีกเรื่องหนึ่งคือคือเอ่อ ในอาชีพพี่เนี่ยเวลาโพสท่าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องแบบบางทีมันก็ต้องมีเสื้อผ้าอะไรที่ต้องจัดอะไรเงี้ยนู่นนั่นนั่นแต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เราไม่เคยทำเองเราเราสั่ง เราไม่สั่งลูกน้องเราก็สั่งนางแบบวิธีการโพสท่ามันเราไม่ได้เคยเดินเข้าไปจับมือจับขาเขาหรืออะไรทำนองนี้มัน เมืองนอกเนี่ยเขาซูเราได้เลยนะเขาเขาฟ้องได้เลยถ้าเกิดเราโดนตัวเขาเวลาเรากำลังทำงานอยู่เพราะฉะนั้นเราเรา
คือจริงๆแล้วช่างภาพเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องโดนตัวนางแบบหรือนางงามใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ นอกเสียจากว่าเขาบอกว่าไม่เป็นจริงๆไหนไหนไหนลองมาโพสท่าให้ดูหน่อยสิหรือว่าเออไหนแขนเขาไม่ถูกยังไงลองจับอะไรเงี้ยเราถึงโอเคขออนุญาตเราก็ทำ ส่วนมากจะคุยกันด้วยปากเปล่าก็รู้เรื่องแล้วหรือไม่ก็เอา reference ให้ดูอะไรเงี้ยว่าเอออยากได้ท่าแบบประมาณนี้นะแต่เราขยับตรงนี้ขยับตรงนี้อะไรเงี้ยไม่เคยไปจับแข้งจับขาเขาหรือจับแขนหรืออะไรทั้งสิ้นไม่เคยจับอะไร
อืมแล้วพี่ พี่ฮันนี่เคยเจอแบบนี้ไหมคะแบบว่ามีช่างภาพมาจับเนื้อต้องตัวตอนแบบประกวดอะไรเงี้ย
มีคนนี้ไง
อ๋อ
ไม่ประกวดก็ถามถึงประกวดประกวดไม่มีไม่มี
อ๋อ <laughs>
ไม่มีอ่ะ
อืม
ไม่มีไม่น่าจะมีเพราะว่า อุ๊ย ของเวทีโอ้ยพอก่อนคือต้องย้อนไปเพราะว่าเป็นนางงามตอนนั้นมันก็นานมากแล้วนะคือรุ่นนั้นคงไม่มีแบบว่า ใช่ไหมไม่มีโอ้ไม่มีรุ่นเพราะว่าเดี๋ยวก่อนเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นมาลัยไทยรัฐคนแรกด้วยใช่ไหม
ไม่มีแบบนี้ อื
เออ
ม
แล้วก็เลยบอกว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะ มันจะมีคล้ายๆระยะอะระหว่างช่างภาพกับนางงามแล้วนางงามแต่ละคน
ค่ะ
ไม่น่าโดน
อ๋อ
ไม่น่าไม่น่า
อืมค่ะ
พูดถึง
แล้วในการทำงานในยุคปัจจุบันนะครับกับช่างภาพคนอื่นๆอะไรเงี้ยครับ
จ้ะ
ที่ผ่านผ่านมา
เออปัจจุบันก็มีช่างภาพอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ
อืม
ตรงเนี้ยนอกจากนอกจากอย่างงานเนี้ยก็จะมีน้องที่เขามาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เคยที่จะแบบเห็นจะมาติดตัวมากมายขนาดเนี้ยอืม
เคยมีเพื่อนร่วมวงการแบบมามามาไว้ฟังไหมครับแบบเคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ มาบ้าง
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะไม่เคยไม่เคยเลย
อืมก็คือ
ค่ะพี่พี่
เรื่องพวกนี้เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะเราเองก็ไม่เคยเจอใช่ไหมคะ
ใช่ไม่เคยเจอไม่แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เจอช่างภาพเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แต่แต่จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยก็จะมีแบบ พี่ๆที่เป็นเอ่อช่างภาพรุ่นใหญ่ๆอย่างเมื่อก่อนเนี้ยมีใครนะอสวยอยอดอะไรอย่างเงี้ยรุ่นแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเอ้ยแต่อะไรเป็นอย่างงี้เป็นยังไงเราก็จะเข้าไปอย่างงี้ก็คือปกติไม่มีอะไร
อื
อืมในการทำงานระยะห่างมันห่างกันแค่ไหนครับสำหรับเราเป็นตัวคนถูกถ่ายกับช่างภาพเนี่ยครับ
ม
อุ้ยห่างสิช่างภาพเขาก็อยู่ของเขาหลังกล้อง
เออ
ใช่ไหมคะถ้าจะใกล้มันใกล้มันจะถ่ายได้เหรอ
หมายถึง
ก็ใกล้
Close up
หมายถึงว่า
มันก็ไม่เห็นมันก็เห็นถ้าใกล้มันก็เห็นแค่หน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ในในการบีฟงานในการจัด
โอ้ถ้าบีฟงานพี่บีอยู่นี่เลยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างกล้องกล้องอยู่ตรงนั้นเลยอย่างเงี้
องค์ประกอบ
อืมอืม
ยค่ะส่วนใหญ่
ก็เราเคย ก็เคยถ่ายฮันนี่ครั้งหนึ่งครั้งแรกเลยที่รู้จักกันเรื่องเรื่องถ่ายโปสเตอร์เรื่องพรายน้ำที่เป็นละครเวที
อยู่ในน้ำ
อันนั้นอันนั้นอันนี้ก็อยู่ในสระเด็กแล้วค่อนข้างตื้นแล้วก็ก็กำกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ระยะเนี้ยก็ ก็ไม่ได้ไปโดนตัวเขา
อืม
ยืนกำกับคุยกัน
ไกลๆ
อยากให้พี่บีฝากถึงน้องๆช่างภาพรุ่นใหม่ในการทำงานว่าจะต้องแบบ ทำอย่างไรเพื่อที่จะให้แบบเป็นแบบภาพลักษณ์ที่ดี
ประพฤติตัวยังไงอะไรครับ
ก็ หลักๆเลยก็น่าจะมีแบบ จรรยาบรรณของช่างภาพก็คือ เอ่อ ถ้าเป็นในสายแนว beauty ในสายแนวแฟชั่นในสายแนว erotic หรือนูดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย กฎข้อที่หนึ่งห้ามถูกเนื้อต้องตัวนางแบบ ใช้อาจจะใช้สไตลิสต์หรือว่าอาจจะให้ดู reference ให้ดูรูปว่าจะโพสท่ายังไง คือเราไม่ใช่ แต่จะขาดความมั่นใจของนางแบบถ้าเราไปโดนตัวเขา อาจจะเป็นข่าวแบบตอนนี้ด้วยก็ได้
โอเค
อัปเดต
อัปเดตครับ อ๋อ
ไม่เอาอ่ะ
ได้เอาได้
เอาเป็นไงคะ ตอนนี้พี่ฮันนี่สุขภาพ
โอเคแล้วค่ะตอนนั้นคือเหมือน น่าจะไปเจอเชื้อโรคในอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถที่จะ รักษาตัวเองได้อะค่ะคือมันปวดท้องมากปวดท้องแบบปวดท้องอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยอะบางทีเราทานยาเอ่อฆ่าเชื้อไปแล้วเองปกติก็จะหายใช่ไหมคะ
อือฮึ
อันนั้นคือไม่หายอะแบบแล้วแบบพี่บีก็ถ่ายละครน้องอินดี้ก็ถ่ายละครอะไรเงี้ยก็เลยแบบเพื่อนก็พาเข้าโรงพยาบาลแต่ก็อยู่แค่วันเดียว คือ ของหมอเขาจัดอะไรต่ออะไรให้แล้วก็มาทานยาต่อที่บ้านแล้วก็ดีขึ้น
พี่บีดูแลภรรยา
เอาดูแลอย่างดีครับ
อย่างดีแค่ไหนคะเป็นห่วงหนักมาก
ก็วันนั้น โชคดีที่เลิกกองพอดีก็เลยรีบตีกันมาตอนนั้นอยู่สมุทรสาครแล้วฮันนี่ก็อยู่รังสิตซึ่งเพื่อนของฮันนี่ก็พาเข้าไปแอดมิดแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ยังเขายังชั่วเราก็เลยแบบ ไม่ได้รีบร้อนมากเพราะว่าเพราะว่าเออมันก็อันตรายขับกลางคืนนะครับ ก็ นอนเฝ้าไข้ทั้งคืนเพราะตอนคืนตอนที่มาถึงก็หมอก็ยังยัง บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร เขาบอกตอนรอเช้าก็เลยนอน กับ ในนั่นนะฮะนอนที่โรงพยาบาลนอนนอนเฝ้า
นอนเฝ้า
อืมหลังจากวันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ไหมครับแบบป่วย
ไม่แล้วค่ะไม่แล้วค่ะ
กินได้เยอะเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคะอืม
อืมถูกต้อง
กินปกติแล้ว
กิน กินไม่หยุด
ค่ะ
กินไม่หยุด
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ